ข่าวขอบคุณครับมีข่าวล่าสุดนะฮะวันนี้นายกหญิงของเรานะครับประชุมสภากลาโหมนะครับแล้วก็มีการ พูดนิดหน่อยเกี่ยวกับพี่น้องเราคงจะทราบเกี่ยวกับสปป.ล้านนาที่มีข่าวว่าทางด้านผบ.ทบ.เอามาเป็นประเด็นว่าจะแยกดินแดง จริงๆมันไม่ใช่นะครับแต่หาประเด็นออกมาเพื่อจะเอาทหารออกมาหรือเปล่านะครับเอาทหารออกมาตั้งอยู่เต็มไปหมดตอนนี้นายกไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพียงแต่บอกว่าสปป.ล้านนาเนี่ยนะครับไม่ได้แบ่งแยกนะขอให้ผบ.เหล่าทัพ พยายามใช้สมองคิดหน่อย อันนี้นายกพูดในที่ประชุมสภากลาโหมนะครับ ฉะนั้น อย่าคิดว่านายกเราเนี่ยกลัวนะฮะไม่ได้เคยกลัวเลย นะ นายกเราตอกใส่หน้าไปเลยว่าให้ใช้สมองคิดหน่อย นะฮะผมต่อให้อีกนิดนึงว่าอย่าเสือกหาแต่เรื่องมากนัก นะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเราก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วเตรียมพร้อมอยู่แล้วถ้าท่านจะทำอะไรตอนนี้บังเกอร์ออกมาเต็มหมดนะครับตั้งแต่ พระราม 4นะครับ หน้า โรงงานยาสูบจนกระทั่งไปถึงสวนลุม นะครับตั้งเต็มหมด แต่ว่า ไป ผู้เกี่ยวข้องหรือว่าพวกของเราเนี่ยไปตรวจสอบมาดูแล้วว่ามีแต่ เครื่องแบบทหารอาวุธไม่มี แต่เป็นที่น่า แปลกใจว่าไม่มีอาวุธแต่ใส่เสื้อเกราะ มีวิทยุสื่อสาร ทุกอย่างพร้อมหมดรออย่างเดียวครับ รออย่างเดียวเพราะจุดสองห้อยก็พกมาด้วยเช็คแล้ว ติดตัวหมดทุกคนฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเราที่อยู่ทางบ้านนะฮะ วันนี้มาที่ศาลากลางกันมาฟังแกนนำ ของเราอาจจะมีข้อมูลอะไรมาบอกให้พ่อแม่พี่น้องเราทราบว่าเมื่อวานนี้ ช่วงรอยต่อของตอนกลางคืนจนถึงวันนี้ทั้งวันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรอย่างไรกันบ้างนะฮะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องที่ยังอยู่ที่บ้านนะฮะก็ออกมานะครับเรียนเชิญออกมาที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการขณะนี้ก็มีทยอยกันเข้ามาพอสมควรแล้วก็หลายร้อยคนอยู่นะฮะ แล้วก็วันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องข้าวนะฮะที่รัฐบาลเนี่ย ไปยื่นขอกับกกต.ปรากฏว่า ขณะนี้นะครับ กกต.อนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะครับ 20,000 ล้าน ด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่การที่เราไปผมว่านะฮะคิดว่าการที่กวป.ไปที่ปปช.ก็อาจจะมีส่วนเหมือนกันเพราะว่าแว่วแววฝันว่าจะไปเยี่ยมกกต.อยู่นะฮะถ้ามีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลคือตัดสินเอาอะไรออกมาแล้วมันขัดสายตาพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ต่อไปเราก็อาจจะไปเยี่ยมที่กกต.นะครับแต่ว่าวันนี้กกต.ก็อนุมัติออกมาแล้วที่ทางรัฐบาลขอไป 20,000 ล้านเพื่อเอามาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องการจำนำข้าวฉะนั้นชาวนานะครับชาวนาไม่ใช่พี่ลมชาวนานะครับชาวนาทั่วๆไป ที่รอ รับเงินเกี่ยวกับจำนำข้าวก็คงจะ ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับฉะนั้น รออีกนิดนึงรออีกนิดนึงคงจะมีประกาศออกไปว่าวันไหนให้พ่อแม่พี่น้องเราไปรับนะครับเงิน จำนำข้าวตามใบประทวนที่ได้ยื่นเอาไว้กับทางรัฐนะฮะ วันนี้ ค่อนข้างเงียบไหมฮะพ่อแม่พี่น้องข่าวสารต่างๆเงียบไหมครับ ไม่ค่อยมีอะไรออกมานะครับแต่ว่า ทุกอย่างบนความเงียบ ก็ต้องระมัดระวังเต็มพิกัด เตรียมให้พร้อมไว้ อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดเตรียมให้พร้อมไว้รอนะฮะรอ คำสั่งไม่ใช่คำสั่งฮะรอแนวทางการปฏิบัติจาก ผู้ที่เราไว้เนื้อเชื่อใจผู้ที่เราเห็นว่า จะนำพาเราไปในทางที่เป็นแนวทางเดียวกันกับพวกเราที่เราจะเดินทางไปสู่แนวทางนั้นคือแนวทางประชาธิปไตยของเราแล้วก็ขณะนี้นายกของเราก็สบายดีสบายดีนะครับเดินทางอยู่ที่ทางด้านภาคเหนือของประเทศนะฮะทุกอย่างสบายดีก็ยังบริหารข่าวแว่วๆนะครับว่าจะไป ตั้งที่ทำการถาวรอยู่ที่จังหวัดภาคเหนือเลย เห็นด้วยไหมครับ นะฮะแว่วๆมาเฉยๆนะครับอาจจะเป็นไปได้ในเมื่อทางนี้มันมีปัญหาทำนู่นทำนี่อะไรไม่ได้แม้แต่ว่าไอ้พวกเวรตะไลจะไปรวมกันอยู่ในนั้นแล้วก็เป็นสิ่งบอกเหตุอย่างหนึ่งนะครับ คือหมายความว่าไปรวมอยู่ในนั้น แล้วเป็นที่หนึ่งที่เขาไปปกป้องดูแลกันอยู่หรือเปล่าเพราะว่าขณะนี้ทหารเนี่ยล้อมรอบบริเวณสวนลุมไว้หมดนะ ล้อมรอบไว้หมดเพื่อเป็นการป้องกปปส.หรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาคิดกันนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่ากปปส.อยู่ในนั้นเนี่ยเป็นสัดเป็นส่วนแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคนที่ออกนอกสวนลุมมานี่ก็เป็นที่หมายตาของใครหรือเปล่าฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวฟังแกนนำคุณหนุ่มคุณสอนลักษณ์หรืออาจารย์สมศักดิ์อาจจะมีอะไรมาชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องเราได้เห็นอะไรภาพอะไรชัดเจนขึ้นนะครับ ก็เชิญโกมวลเลยฮะผมคงมีแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ